ประวัติพระครูนครธรรมโฆสิต หลวงปู่นิล อิสริโก วัดคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ขอเล่าถึงประวัติพระเกจิอาจารย์ที่ถูกขนานนามว่า วิชาอาคมของท่านไม่ย่อหย่อนกับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ แห่งวัดบ้านไร่ พระครูนครธรรมโฆสิต หรือหลวงปู่นิล อิสริโก นามเดิมนิล แหวนคอนบุรี เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ท่านเกิดเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า และได้อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ณ พัทธสีมาวัดนกออก หลังจากอุปสมบท หลวงปู่นิลได้มุ่งมั่นศึกษาพระปริยัติธรรม และวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัด ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังอย่างยิ่ง จากการเป็นพระหมอยา โดยได้ร่ำเรียนวิชาสมุนไพร และคาถาอาคมจากครูบาอาจารย์หลายท่าน แล้วนำความรู้มาช่วยเหลือรักษาชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วยในยุค ที่การแพทย์แผนปัจจุบันยังเข้าไม่ถึง จนวัดคอนบุรี กลายเป็นที่พึ่งหลักที่เนืองแน่นไปด้วยผู้คน และท่านได้นำรายได้ทั้งหมดมาพัฒนาวัดจนเจริญรุ่งเรือง กิตติคุณของท่านทำให้ได้รับการขนานนามว่า เป็นเทพเจ้าแห่งเมืองโคราชตอนใต้ เคียงคู่กับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ แห่งวัดบ้านไร่ ที่ได้รับสมัญญานามว่า เทพเจ้าแห่งเมืองโคราชตอนเหนือ วัตถุมงคลของหลวงปู่นิล เป็นที่เลื่องลือด้านเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดคุ้มครอง ป้องกันภัย จนเป็นที่แสวงหาของลูกศิษย์ลูกหาอย่างมาก หลวงปู่นิลมรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สิริอายุได้ เก้าสิบสอง ปี เจ็ดสิบสอง พรรษา หลังจากท่านมรณภาพ สรีระสังขารของท่านได้ถูกเก็บรักษาไว้เป็นเวลา แปด ปี ก่อนจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของท่าน เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่า สรีระของท่านไม่เน่าเปื่อย และแข็งดังหิน แสดงถึงบารมีและคุณธรรมที่ท่านได้บำเพ็ญมาตลอดชีวิต